สวัสดีค่ะหลังจากที่ทุกท่านเรียนหน่วยที่2คิดได้คิดดีคิดเป็นคิดฐานสองทิ้งฐาน10บผ่านมาแล้วนั้นทําข้อสอบท้ายบทเป็นอย่างไรกันบ้างคะหวังว่าทุกท่านคงจะทำได้มาค่ะเรามาเข้าสู่หน่วยที่3หน่วยที่3กฎหมายที่เกี่ยวข้องการขัดกันร,ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ส่วนรวมมาตรา 126. เจ้าพนักงานของรัฐกรรมการผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอ,อิสระเจ้าพนักงานของรัฐที่คณะกรรมการปกป้องและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกาศกำหนดเป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้เสียเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นส่วน รับสัมปทานหรือคงถือไว้ซึ่งสัมปทานจากรัฐเข้าไปมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นกรรมการที่ปรึกษาตัวแทนพนักงานหรือลูกจ้างในธุรกิจเอกชนใช้บังคับคู่สมรสด้วยเว้นแต่กรณีที่คู่สมรสดำเนินการอยู่ก่อนคู่สมรสนั้นรวมถึงผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส มาตรา127ห้ามมีให้กรรมการผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำหนดไปตามมาตรา126ภายใน2ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งมาตรา128 หามมีให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใดนอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันควรได้ตามกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเว้นแต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจัญญาตามหลักเกณฑ์และจำนวนที่คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำหนดมิให้ใช้บังคับกับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคการีผู้สืบสันดานหรือญาติที่ให้ตามประเพณีหรือตามธรรมจัรญ,ญาตามฐานานุรูปให้ใช้บังคับกับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ของผู้ซึ่งพ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐมาแล้วยังไม่ถึงสองปีด้วยโดยอนุโลมมาตรา129การกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติในหมวดนี้ให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรม,มนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีพุทธศักราช2561หมวด1คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหมวด2การไต่สวนหมวด3การดำเนินการกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งเฉพาะหมวด 4. การดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหมวดห การดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินหมวด6การขัดกันร,ระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมหมวด7การส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหมวด8ความร่วมมือกับต่างประเทศหมวด9สําสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหมวด10 กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหมวด 11. บทกำหนดโทษเมื่อท่านได้เรียนจบหน่วยที่3แล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในหลักสูตรหน้าขอบคุณค่ะ